สมัยก่อนก็พูดแล้วอยู่เมืองลาวมาแล้วสมัยก่อนก็พูดแล้วพ่อแม่ก็อยู่พุ่นเจ้านาย ทางเจ้านายเพิ่นก็ มันขัดมันแข็งตึงหลายก็ เลยอพยพมาพี่แต่พ.ศ. 2452มานี่100 กว่าปีละ แต่ว่าเขาก็มาเกิดปีละ <laughs> แต่ว่ามีแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เกิดเขาพามาพูดแล้วปะเต่าตะนายพูดแล้วเขาผมคน เฒ่าละ ก็อยู่พุ่นแล้วจะมาจากน้องเมฆลาดเสือ บ้านของไทยบรูเขาเอิ้นบ้านไทยบรูนะ แต่ว่า เพราะว่าฝรั่งเศสมันบีบหลายก็เลย บ่ อยู่น้ำขยเจ้านะ เขาก็เลยมาขามมา
เฮ็ดก็ไก่เนาะ ก็ไก่เฮ็ดเต็มที่ ฟ้ากูไก่ก็ฟ้าไก่โคไก่ก็ฟ้า
คอขวด
โคขวด ขอไก่ก่อย
ขอไข่ขอไข่
ขอไข่ขอ ไก่ขอไก่ขอไก่ขอ
ติดตามลง
ไก่ขอไก่
โอ้ยปลานางหน่อย เห็นบ่
ปลาขอหน่อย
เห็นบ่ปลา
ปลา ขอ
ปลาคุมื้อมัน
ตาเบิด
มี มีก็คือบ่มีนะ
กลัวละกลัวเท่านั้น
เออ
ปลาคุมื้อเนาะ
เออนี่คือบ่มีนะ
ฉันตามเบิ่งว่า
เออ
สมัยก่อนนั่นบ่
ว่าแล้วคนบ่หลาย
สมัยก่อนบัด
ปัจจุบันนี้
ประชากรคนก็สิบ่หลาย
คนก็บ่หลาย มันก็หลายที่ป่า
พวกหาปลาก็สิบ่หลาย
พวกหาปลาก็บ่ได้ใส่อวนคือคู่มือตึกแหซื้อใส่เจ็ด
เออ แต่กี้แต่ก่อนก็บ้าน หอยย่างหน้าบัวกับหาของมาซ่อนหาของมาหัวนี่เขามาคู่มือคู่มือ
บัดสมัยนี้สมัยเงิน
เออ
หาขายบัด
หนทางสะดวกคมนาคมสะดวก
มันก็
ก็ไปง่าย
สมัยก่อนมันหากิน
เออ
เฉพาะแต่กินพอ เดี๋ยวนี้หาขาย แทนที่เจ้าของผู้หาก็บ่ได้กินสำหรับขายอย่างเดียว ก็เลยปูปลาหน้าหนามันก็เบิดจักว่าเบิดจักมันหนี
มันก็หมดก็บ่แม่นสิหมดจุดพุดดอกว่ามันก็บ่หลายคือเก่า
แต่ว่ามันก็มันบ่คือเก่า
เออ
ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามคนนั่นแหละ
มันก็น้อยลง เออ คนก็หลาย ข้อหนึ่งมันมาจาก เขื่อนจอกเขื่อนจีนแหละมันสิเป็นอะไรล่ะน้ำก็ใช้
น้ำเปลี่ยนสีมันเป็นตามฤดูกาลเนาะ
มันบ่แต่กี้แต่ก่อนก็บ่ได้คุณบ่ได้ใช้ปานนี้
ไอ้ยามนี่มันใส
อืม
ยามมันขุ่นคือเดือนเริ่มตั้งแต่อหย่างกรกฎาเดือน
ก็เออ
ใช้แล้วมันบ่มีป่า
เออ
เทียบ คือบุงตัวได้บุง
เออ
น้ำใสหันปลาบ่มี
บ่แล้ว
คันน้ำสีขุ่นๆหันปลามี
มีแล้วของมันเออ
ของน้ำมันกวนน้ำเด้ปลามันกวนน้ำให้มันขุ่น คือว่ามีปลา
อืม
เดี๋ยวนี้มันใสแบบจังบ่น้ำใสแบบ แนมยังเห็นหมดแล้วนะ คันว่าซอยข้ามตกน้ำก็ให้แนมเห็นโลด
เออเอ้ย เห็นเลย ของน้ำมันน่ะเด้น้ำมันใส
เป็นน้ำสารเคมีมาที่จีนเพิ่งจะ
จักแล้ว จีนก็จักเขื่อนจ้ะวะ
สารโทรศัพท์อะไร
อืม
อย่าไปเฮ็ดของเอ้ยดิ
จีน
ว่าอย่าไปเฮ็ดของเขา
ก็เป็นหัวขี้สวยได้จีน หัวมันเก่งตัวยังเนี่ย
มันเฮ็ดหน้าปังเว้ย
จะประกอบคนเดียว
ยังเฮ็ดหน้าปังเว้ย
เราก็รับพูดแล้วประกอบของเรา
การ
ลาวก็เฮ็ดเขื่อนคือกันแล้วบ่เขาจะได้บ่หน้าปัง
ประชากรมันหลายจริง
หน้าปังหน้าแรง
ว่าจีนคนหนอเนาะประชากรมันหลายกว่าหมู่ ตายมันบ่ย้านได้จี
โอ้
เออ
พลเมืองมันหลายมันก็ย้านคือกันแต่ว่าบ่ย้าน
อยู่ บ่ย้าน
มันตายกันยังไง
ตายมันของธรรมดาเนาะ
ตายกับประชาชนตาย
เออนายมันจะตายบ่
บ่แม่นรัฐบาลตายเนาะ
มันก็ตันไว้น้ำคลองห้วยท่วมเลย
อันน้ำคลองมันก็ระบายใช้เฮ็ดหน้าปังหน้านี่เขาเนี่ย เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนะปัจจุบันนี้อย่างเศรษฐกิจเขาพอเพียง บ่คือเขาจะ ไม่ใช่มีกินเลย
อืม
เสมอนี่
เออ
คันมันบ่ปล่อยน้ำนี่ห้วยก็แห้งเด้อทางเฮา
อุ้ย มันก็กระทบอยู่แล้ว ดอนหยังก็เขาสร้างอะดอนก็บ่เห็นก็มันกระทบจังซี่ล่ะ ราคาก็เจ้านายสร้างเฮาก็เฮ็ดจังได มีแต่ NGO แหละต่อต้าน เฮาก็บ่ได้บ่เขาภายใดภายหนึ่งอยู่กับรัฐบาลก็อยู่กับรัฐบาลผู้ใดเป็นรัฐบาลก็อยู่กับผู้นั้น บ่แม่นว่าสิว่า สิไปคัดค้านเพิ่น มันสิเสียว่าน้ำโขงนี่เกาะดอนมันสิบ่มี ก็เฮาก็บ่เว้า พวกบลูเขาก็บ่เว้าเขาอยู่เฉยมีแต่พวก อันนั้นแหละใต้บ้านใต้แต่ว่าเขา NGO บ้านตะบุยหั่นน่ะบ้านนี้บ่เข้า มาหาผมหลายเทื่อผมบ่ฮื้อ บ่อยากยุ่งกับเพิ่นเรื่องของเพิ่น พ่อก็บ่อยากยุ่งยาก
วิลตะลง ตาจางตะคือโม ให้ขาดไกวบรู ให้เธอแต่งตัว จะก่อจอกิ่งจนลีลา กลีเลือมจะก่อจอกิ่งจนลีลากลีเลือเธอจะดอกแม่กลาดเสือกี่เอ้ยวีละช่วย ช่วยบูลคลากาโนดีช่วยเลี้ยงช่วยจุรีลาโนเตอปนาย เอิดกีตะดังช่วยช่วยจามกันเอิดกีตะดังช่วยช่วยจาก็ประช่วยปบ้าจนพิษอันนี้ ไว้ตะกองหนึ่งให้เธอ ปนใน ตะเงยกูแต่ใจอ่อนเยอะใจ เปลืองปลา พระในกายตะเงยทำกาย พระในกายตะเงยทำใจโอนแอมโอนอายพอไปอลวงตาดง ขันก็ว่าอ่อนมายาชะงัดกูเล่าประวัติเรื่องวิลตะลง ขันกูเล่านำมาเยย่อระจัง โอ้ยคนเขาเล่านำมาเยย่อระจังจักไปดังตาดังลาระจังกรอ ฉันว่าจะแมงก็ยออีเว้ากันเรื่องตันเอาวิทลงอละลือแย่อำเภอคงเจียมโนไปกราบ แย่อำเภอคงเจียมโนไปกรับอะไรละมักข่าววิลตะลง